ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้กลับมาอยู่ในเกม Shark กินอีกแล้วนะคะ มันไม่ได้ชื่อว่า Shark หรอก แต่ว่า มันเป็นเกมปลาฉลาม ถ้างั้นถ้าพูด Shark ก็คงจะ ไม่เป็นอะไรหรอกเนาะ โอเค เกมนี้จะบอกว่าดีมากเลยนะคะ เงินเก็บยากเก็บง่ายแล้วแต่ตามที่ทุกคนคิด บางคนเล่นเก่งๆก็คิดว่าเก็บได้ง่ายนะ แต่สำหรับเราก็ว่า ก็ยากนะ เอาละค่ะ วันนี้เราจะไปถ้ำปูกันดีกว่า เนี่ยคนน่ะจะได้เงินเยอะมาก คนพวกนี้มีการสู้กับเราอีกด้วย ซึ่งจะบอกเลยว่าคนแต่ละคนจะน่ากลัวแต่ละแบบ บางคนเนี่ยก็ไม่น่ากลัวไอ้พวกนี้มันก็ชอบยิงเรา ไอ้นั่นก็ชอบถือมีดและขวานตามล่าเรา ตลอด อุ้ย ตอนนี้เราก็ มันก็จะมีแมปเป็นแผนที่นะคะ เดี๋ยวกินเงินก่อน ตอนนี้เราอยู่ตรงสุดๆเลย ส่วนตรงสีฟ้าที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นตรงที่มีปลาฉลาม หรือสัตว์ใต้ทะเลเยอะที่สุด ไม่ใช่ละ เป็น เขาเรียกว่า เป็นเจ้าทะเลเยอะที่สุดเลยนะคะ ตรงนี้ โอเค เราจะไปตรงนี้กันนะ ตัวนี้นะคะ ชื่อว่า เฮนรี่นะคะ เราตั้งชื่อให้ว่าเฮนรี่เพราะว่าด้วยความอ้วนของมันทำให้รู้สึกว่าน่ารักและก็เหมาะกับชื่อนี้มาก มันจะเกี่ยวกันไหมเนี่ย เอาละ วันนี้เฮนรี่คุง จะพาทุกคนไป ทะเลกว้าง กินก่อน โอ้ย เฮนรี่คงหิวแล้ว เฮนรี่คงจะไม่สนใจใคร นี่มันคน ว้าว ใกล้ถึงแล้ว คนพวกนี้เนี่ยจะบอกเลยว่าจะชอบตามมาล่าเรานะคะ เพราะว่าเราเป็นสัตว์ร้ายเจ้าทะเล เราพังกรงได้ นี่ ในนี้เนี่ยเหมือนจริงๆมากเลยนะ มันเป็นเกมที่สร้างสรรค์ดีมาก เราไม่จำเป็นต้องไปนาซาเลยก็ได้ <laughs> ไม่ใช่แล้ว อันนั้นผิดอัน นาซานั่นก็คือยานอวกาศ เกมนี้เนี่ยออกแบบได้ดีสุดๆเลยขอชมเชย ใกล้จะเต็มแล้วเราไปดูสัตว์ประหลาดใต้ทะเล ตัวที่เราอยากจะปรามือด้วยดีกว่า มันต้องมีแน่นอนเลย นี่ไงคะตรงนี้ ตอนนี้เพิ่มเยอะมากเลย ส่วนอีพวกมนุษย์ก็ชอบมาล่าปลาฉลามอย่างพวกเรา นี่ไงมันมาอีกแล้ว ซึ่งปลาฉลามอย่างพวกเราเป็นสิ่งที่ไม่ควรล่ามาก เอ้ยมันมาสอง เพราะเราเป็นปลาฉลามที่น่ารักมาก โอ้โห ดูปลาฉลามตัวนี้มันพูดค่ะ ต่อมากเดี๋ยว นี่ นี่มันปลาทองนี่นะ มันไม่ใช่ปลาทองนะคะ แต่ว่าเป็น เจ้า มันไม่น่าใช่พยูนมั้ง โอ้ย โดนเล่นงานทั้งสองเลย อู้ กินได้กินได้แล้ว ลงไปใต้ทะเล วันนี้ต้องกินสัตว์ทะเลให้ได้ เยอะที่สุด เท่าที่จะทำได้ อยากดูเจ้าทะเลจังเลย จะเป็นยังไง โอ้ย ยังไงตัวเนี้ยกัดเจ็บมากเลยนะ โอ้ย โดนทีนี่แบบตายทีเลยนะคะ ปลาฉลามตัวนี้ก็อยากให้มันโดนกัดเช่นกัน บางครั้ง ยังไม่ทันได้ขาดคำเลย ใช้เพชรไปเถอะเนาะ เพราะว่ามันจะเร็วกว่าอีโฆษณา แต่โฆษณาก็ดีตรงที่ว่ามันไม่ต้องใช้เพชรนี่แหละ อึด เกมนี้จะมีสัตว์รูปหลายแบบเลยนะคะ ที่พวกมนุษย์ก็ชอบมาล่ามนุษย์อย่างเรา ก็ไม่ใช่ มนุษย์แต่ล่ากันเอง ไม่ใช่ ที่พวกมนุษย์ก็ชอบมาล่าปลาฉลามอย่างพวกเรา ปลาฉลามพวกเราน่ารักจะตาย พวกมนุษย์ไม่เห็นคุณค่าของพวกเรา พวกสารเลว หมดก็จะได้ จะไปใต้ทะเลดีไหม คือถ้ามาใต้ทะเลของกินจะเยอะ หน่อยนึงมั้ง ตัวนั้นมันโหดร้ายเกินไป โอ้ย ชอบมาตามควานอยู่นั่น ปลาฉลามโอ้ยเมกะโรดอน ปลาฉลามเนี่ยพวกเราน่ารักมาก แต่อีพวกมนุษย์มันก็ ชอบทำร้ายเราเหลือเกินเนาะ โอ้ย วันนี้ เฮนรี่คิดว่า เฮนรี่จะขึ้นไปด้านบน ไปเอาออกซิเจนสักหน่อย เดี๋ยว เฮนรี่ โอ้ย เดี๋ยว อึบอึบ ถ้ากินตรงนี้หมดคิดว่าจะแจ็คพอตอีกนะคะ เฮนรี่ช่างน่ารักเหลือเกิน อีเฮนรี่ฉันเห็นนะว่าแกชมตัวเองนะ เออเราไม่ได้อยากไปสักหน่อย โอ้ย มนุษย์เป็นสิ่งชั่วร้ายมากสำหรับเรา ไม่อยากตายที่โลกนี้ ที่นี่มีปลาหลากหลายแบบเลย เฮนรี่ เอ้ย นี่มันอะไรเนี่ย เฮนรี่นึกว่าอะไร อุ๊ย อ้าว เรากินไม่ได้เหรอ ตอนนี้เราได้เงินมา10 <laughs> เกือบพูดว่า11จะชอบมาแต่เกิน เดี๋ยวโคโคนา เกลียดโคโคนา อันนี้อาจจะเป็นเกมมือถือนะคะ แนะนำช้าไปหน่อย อึ๊บ ตอนนี้ก็ใกล้เต็มแล้ว เอาละค่ะ part หน้านะคะ เราก็จะมา ไปถ้ำปูกันเลย ไอ้พวกมนุษย์ก็ชอบมายิงปลาฉลามของพวกเราทั้งที่ปลาฉลามของพวกเราเป็นมิตรแล้วก็รักมันมาก พวกมนุษย์เนี่ยก็ตัวแสบเอาละค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย บ๊ายบาย